สวัสดีค่ะลูกหลาน ช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ยินดีต้อนรับลูกหลานทุกท่าน ช่องของป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้เป็นช่องชอบตัวเลขชอบวิเคราะห์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ด้วยนะคะเอาละค่ะ สวัสดีลูกหลานทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นเช้าของวันอังคารนะคะ วันนี้ป้าก็มาพบกับลูกหลานทุกท่านอีกแล้วนะคะ ในคลิปของเลขไม่น่าลงทุนบน เลขไม่น่าลงทุนบนจะมีอะไรบ้าง มาฟังคำเตือนของป้าก่อนนะคะคำเตือนช่องของป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนช่องทางที่ผิดกฎหมายนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ที่ป้าจะนำเสนอคือเลขไม่น่าลงทุนบนนะคะ ของงวดวันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 เลขไม่น่าลงทุนบนก็คือเลขดับบนคือ 10 หน่วยบนของเรานี่เองนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรนะคะ แล้วก็แต่ละสูตรแบ่งเป็น 3 ชุดนะคะ ชุดที่ 1 ดับ 10 หน่วยบนตัวตรงนะคะ ชุดที่ 1 มี 18 07 96 85 74 63 52 41 30 ชุดที่ 2 32 45 58 61 74 87 90 03 16 ชุดที่ 3 31 43 55 67 79 81 93 05 17 สูตรที่ 2 นะคะ ดับ 10 หน่วยบนไปและกลับนะคะ ชุดที่ 1 02 20 05 50 11 14 41 23 32 ชุดที่ 2 39 93 48 84 57 75 66 69 96 ชุดที่ 3 74 47 77 73 37 88 27 72 เลขไม่น่าลงทุนบนของป้าก็มีเท่านี้นะคะ ลูกหลานคิดเห็นเป็นอย่างไร ถ้าชอบก็แคปไว้นะคะ เราจะได้เอามาลดต้นทุนของเราได้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ อย่างป้าบอกทุกคลิปนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ลูกหลาน แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ป้าก็อยากให้ลูกหลานเนี่ยพิจารณาทุกครั้งที่เราจะลงทุนนะคะ ถ้าเราได้เลขตัวไหนมาเราก็มาดูนะคะว่ามันตรงกับดับ 10 หน่วยบนของป้าไหม ถ้าตรงเราก็ ลูกหลานชอบก็ไม่ว่ากัน ถ้าไม่ชอบเราก็จะได้ ไม่ต้องไปลงทุนนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ลูกหลานทุกท่านมีสุขภาพขอโทษค่ะ ขอให้ลูกหลานทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็รับโชคลาภในวันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 กันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ จากช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้